Olá สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Woonsen อีกแล้วนะคะ Woonsen จากบราซิลนั่นเองนะคะ วันนี้วุ้นมีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ คนที่เป็นนักช็อปเนี่ยต้องมาฟังอันนี้เลยนะคะ เป็น trick ดีๆสำหรับนักช็อปเลย วุ้นเขียนเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่ากลัวตัวเองจะลืมนะคะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าคนที่บราซิลเนี่ยเขาไม่ใช้เงิน ไม่ใช้เงินนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาซื้อของโดยไม่ต้องใช้เงินนะคะ แต่คนบราซิลส่วนมากเขาจะใช้บัตรในการซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น1เรียว1เดียว2เรียวหรือว่าราคา50เซนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้บัตรในการซื้อมากกว่านะคะ มากกว่าที่เขาจะพกเงินสด เพราะว่าอะไร เพราะว่า โจรเยอะเพื่อนๆรู้ไหมโจรเยอะ แล้วก็พกเงินสดเยอะๆเนี่ยมันก็อันตรายใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคนเขาก็จะพกบัตรซะส่วนมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กระเป๋าเงินวุ้นมีอยู่กี่บาทนะจ๊ะ ก็มีบัตรนะคะวุ้นพกบัตรเหมือนกันนะ เวลาใช้บัตรก็สะดวกนะเพื่อนๆ โอ้โห นี่เงินที่วุ้นมีทุกคนมีอยู่27เรียวนะจ๊ะแลดูจนมาก อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้อของเนี่ยพกเงินสดไปบางร้านเขาก็ไม่มีเงินทอนนะคะ เพราะว่าคนบราซิลส่วนใหญ่เขาใช้บัตรใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแบบไม่มีเงินทอนมันก็จะลำบากนะเพื่อนๆเขาก็จะถามว่าคุณมีบัตรไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่บราซิล เพื่อนๆมีบัตรเอาไว้เป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็จะสะดวกในการซื้อของง่ายกว่านะจ๊ะอ่ะมาอันดับที่2คนที่จะซื้อของผ่านเว็บไซต์นะคะ เวลาซื้อของผ่านเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องสมัครลงไปในเว็บไซต์ด้วยนะคะ ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะถามที่อยู่แล้วก็ CPF นะคะ CPF เนี่ยวุ้นเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะคะว่ามันคืออะไร CPF เนี่ยเป็นเลขผู้เสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลธรรมดานะคะ ถ้าอยากจะดูเต็มๆก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่วุ้นทำมาไว้เต็มๆแล้วนะ แล้วก็มีเลขบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นชื่อเรานะ แต่จำเป็นว่าต้องเป็นบัตรเครดิตในบราซิลนะคะ เพราะว่ามันจะลิงก์กับ CPF เนี่ยแหละเพื่อนๆ โอเค ต่อไปเว็บที่สามารถจะหาซื้อของทุกอย่างได้ครอบคลุมเลยนะคะ นั่นก็คือเว็บ MercadoLivre เป็นเว็บที่มีไอคอนตัวสีเหลืองๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยหาของอ่ะก็น่าจะรู้จักเว็บไซต์นี้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหาอะไรนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกด search ได้ในเว็บไซต์นั้นเลย สเก็ตบอร์ดก็มีนะ ตอนนี้สเก็ตบอร์ดที่เมืองไทยกำลังดังก็ลองเข้าไปหากันได้ดูนะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่เพื่อนๆที่ไทยอาจจะไม่สามารถที่จะสั่งซื้อได้เนาะ เว็บไซต์ MercadoLivre นี่นะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับเว็บ Amazon หรือเว็บ eBay อ่ะแต่เป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในบราซิลนะคะ เพราะฉะนั้นของอ่ะที่เขาขายอ่ะก็จะเป็นแบบคนธรรมดาเอาของไปลงในเว็บไซต์ MercadoLivre ขายได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ส่ง ออกนอกประเทศเนาะของส่วนมากนะคะ ที่เพื่อนๆอยากจะสั่งในเว็บไซต์ในบราซิลอ่ะส่วนมากเว็บไซต์เขาจะไม่ส่งต่างประเทศนะคะ อันนี้วุ้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะติดที่ CPF หรือเปล่า หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะอ้อนอกจากที่เราจะจ่ายของจากบัตรเครดิตได้แล้วอ่ะก็สามารถที่จะสั่งตัดผ่าน PayPal ได้นะคะ แต่คราวนี้สั่งตัดผ่าน PayPal ก็ต้องมีที่อยู่ในบราซิลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าร้านเขาก็จะส่งมาในที่อยู่ในบราซิลเนาะโอเค ต่อไปนะคะสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะได้ของสักอย่างหนึ่งแล้วก็เข้าไป search ใน Google ตุ๊ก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 อยากได้ตู้เย็นนะอยากได้ตู้เย็นขึ้นมาแบบปุ๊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 บเยอะมากเลยนะคะ มันจะมีหลายเว็บไซต์ให้เลือกนะ เพื่อนๆลองดูว่าอันไหนโมเดลตัวไหนที่เพื่อนๆอยากได้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เพื่อนๆก็เอามาเปรียบเทียบราคานะคะ เพราะว่าเว็บไซต์ในบราซิลอ่ะมันก็มีหลายร้านใช่ไหมเพื่อนๆที่เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อได้นะคะ เว็บไซต์นะคะที่วุ้นแนะนำนะให้หาของนะคะก็คือเว็บ MercadoLivre นะหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เว็บที่วุ้นสั่งซื้อของบ่อยๆนะคะ ที่บราซิลเนี่ยมันจะมีคาซาบาเยียอเมริกาน่านะคะ มีซับมาริโน ปองโตฟริลแมกกาซีนลุยซ่าฟาสช็อปนะคะ แล้วก็เอ็กซ์ตร้านะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็พวกของใช้ภายในบ้านนะ แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ ก็มีหลายเว็บไซต์ด้วยกันนะ เพื่อนๆลองไป search ดูใน Google นะคะ นักช็อปนะคะ มาบราซิลก็อาจจะติดอยู่นิดนึงตรงที่ของในบราซิลมันไม่ค่อยสวยทุกคนมันแบบ คุณภาพมันก็ต่ำด้วยแล้วราคามันก็แพงนะ ส่วนมากนะคะ ถ้าวุ้นอยากจะซื้อของที่แบบน่ารักกระจุ้งกระจิ้งอะไรอย่างเงี้ยวุ้นจะไปดูใน Shopee นะ แล้วก็ไปดูใน AliExpress นะคะสองเว็บเนี้ย คือมันเป็นเว็บ international อ่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาซื้อของอ่ะ มันก็จะ นานหน่อยนึง แล้วก็อาจจะต้องเสี่ยงดวงกับค่า tax นะคะ เวลาที่ของมาส่งแล้วอ่ะ ถ้าเป็นของชิ้นเล็กๆอ่ะมันก็อาจจะไม่คิด tax นะคะ แต่ถ้าเป็นพวกกล่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่า tax อาจจะแพงกว่าของที่ซื้อได้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูดีๆแล้วกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นักช็อปสำหรับนักช็อปบราซิลต้องรู้นะ เพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรก็สามารถทิ้งเอาไว้ให้วุ้นได้นะคะ ถ้าวุ้นว่างเมื่อไหร่แล้ววุ้นจะมาตอบนะจ๊ะ บ๊ายบาย